ครับดีครับ วันนี้เราก็มาชมเหรียญหลวงพ่อเปิ่น วัดบางพระกันนะครับ เป็นเหรียญแจกทานครับ สร้างในปีพ.ศ. 2536 ครับ ที่ได้ชมนี้เป็นเหรียญเนื้อนวะครับ ครับด้านหน้าเหรียญครับ ครับภาพขยายเหรียญด้านหน้าเหรียญแจกทานครับเนื้อนวะแบบไม่ตัดปีกครับ หายากสุดๆครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ครับ ครับด้านหลังเหรียญแจกทานครับเหรียญแจกกรรมการครับถ้าเป็นของแท้เนี่ยจะมีรอยจานอยู่ที่บนหลังเหรียญครับด้านบนครับ ถ้าเหรียญทั่วไปเนี่ยก็จะมีหมายเลขกำกับอยู่ครับ ครับเหรียญนี้แจกเฉพาะกรรมการครับ ครับด้านหน้าเหรียญและด้านหลังเหรียญครับเหรียญแจกทานครับของหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระครับ แจกเฉพาะกรรมการครับ ครับ ส่วนผมก็มีแค่นี้ครับถ้าชอบกันก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ